สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยในช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube นะครับ วันนี้เราพามาชมเทคนิค เราโง่ตั้งนานครับ วิธี เพลี้ย แมลงหนีกระเจิงด้วยต้นทุน0 บาทครับ มันเป็นสูตรของคนเก่าคนแก่นะแต่เราก็โง่มาตั้งนานนะครับมันเป็นวิธีง่ายกับการปลูกพืชผักสวนหลังบ้านนะครับ ปลูกไปกินเองนะครับเราใช้ ในวัตถุดิบที่ต้นทุน0 บาทนะครับ แบบเนี้ยพวกนี้มันจะมากินใช่ไหมครับเห็นไหม มันจะมากินใบผักของเรานะครับ เพลี้ยจะมากินแมลงจะมากิน เราทำแค่สิ่งนี้ครับ เก็บ ต้นทุน0 บาทสามารถไล่พวกนี้ไม่ให้มายุ่งแปลงผักเราอีกต่อไปครับผม ไปชมครับมันเป็นยังไงครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือ สิ่งของที่เราจะมาทำเป็นฟันครับ เราจะจุดไฟสุมฟันเล็กๆอ่อนๆเพื่อไล่แมลง ทำอย่างนี้ไม่แมลงจะไม่มากวนแปลงผักของเราอีกต่อไปด้วยต้นทุน0 บาท ท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมไม่มีกากมะพร้าวนะสามารถใช้เศษหญ้าแห้งเศษไม้เศษฟืนนะครับมาทำเป็นไฟอ่อนๆสุ่มอย่างนี้ครับช่วงเวลาเช้าๆเย็นๆนะครับเราสุ่มอ่อนๆแบบนี้นะฮะ วิธีง่ายๆครับคือการจุดไฟไล่แมลงแต่เราไม่ตั้งใจที่จะจุดนะเราทำงานเนี้ยจุดฟันเพื่อให้เป็นฟันนะครับแมลงพวกเพลี้ยมีปีกนะครับมันก็จะไม่มากินใบของเรานะเพราะมันมาแล้วมันจะแสบตามันจะแสบตานะครับ อย่างเงี้ย เราก็ทำงานไปทำไปมันก็จุดไฟอ่อนไป แล้ววัสดุเนี่ยเป็นต้นทุน0 บาทเราสามารถเก็บได้จากสิ่งรอบๆหลังบ้านเราเงี้ยเราปลูกหญ้าถอนหญ้ากองไว้ถอนไว้แล้วก็มาสุ่มเล็กๆน้อยๆหรือเศษฟืนเสร็จแล้วก็สุ่มนะครับมันก็จะเป็นการไล่แมลงแบบพึ่งพาธรรมชาติ นะครับเนี่ย อันนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเราจะให้ดูนี่นะครับผม หลังจากที่เรา ใช้ทำอย่างนี้ว่ามา มันอาจจะ บางคนว่าเป็นมลพิษ แต่ว่าเป็นฟันอ่อนๆนะ มันก็จะไล่แมลงได้จริง คือเราทำกับบ้านเราอ่อนๆนะครับเนี่ยฮะเหลือจากอันนี้นะครับ นี่ฮะ เราทำไงต่อครับผม พาไปดูครับ เห็นไหมครับ พอมันเป็นขี้เถ้านะครับ เราก็จะนำไป ใส่โคนต้นไม้อีกครับผม คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ โง่มาตั้งนาน วิธีไล่แมลง แบบโบราณ ต้นทุน0 บาท ประโยชน์มากมายครับผม นี่ครับ แล้วของจริงเราไม่ต้องเสียตังค์นะ แต่ว่าเราก็ต้อง คุมนะ อย่าให้ไปเดือดร้อนคนอื่นเขานะ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับที่มาจากช่องตาภู ช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เราจะนำคลิปมีประโยชน์มีสาระแบ่งปันครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับผม